วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูก้านพ่นยารุ่นใหม่ของมาร์เท่นนะครับ เป็นก้านชื่อว่า Triple Thunder นะครับ Thunder ตอนนี้ Triple แปลว่ามันจะมีสามหัวนะครับ แล้วก็สามหัวนี้รูปร่างหน้าเป็นยังไง ขนาดเป็นยังไง เราไปดูกันกันเลยนะครับ มาเลยนะครับ ครับ นี่คือตัวตัวของก้าน Triple Thunder นะครับ ตัวนี้จะมีความยาวจากหัวถึงท้ายเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ มาดูใกล้ๆเลยตากล้อง โอเค ที่หัวนะครับจะมีความพิเศษหน่อยหนึ่งไปดูที่หัวกัน ตัวนี้ จะเป็นก้าน ใช้ระบบเชื่อมนะครับ เชื่อมอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ เหมือนกับก้าน Thunder แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษสามหัวก็คือว่ามันสามารถ หมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ ตัวนี้หมุนขึ้นหมุนลงได้ ครับ จะปรับทิศทางยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นหัวเซรามิกทั้งสามรูเลยเห็นไหมครับขาวๆนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ความพิเศษต่อมาก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถปรับฟู่ได้ ไกลได้ ทั้งสามหัวนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะปรับฟู่ได้แค่ หัวเดียว อีกสองหัวปรับไม่ได้ แต่ตัวนี้ปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบให้ทุกท่านดู ว่ามันมีประสิทธิภาพยังไง แล้วน้ำที่ออกมาเป็นยังไง อีกนิดนึงนะครับ ตัวท่อที่นี่จะเป็นตัวสามหุ่นนะครับ ตัวนี้สามหุ่นหมายความว่ายังไง สามหุ่นหมายความว่ามันต้องใช้กับปั๊มที่เป็นสามหุ่น ถึงจะเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเราใช้ ปั๊มสองหุ่นประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าตัวก้าน Triple Thunder ตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ